เปิดรับเกณฑ์เงินเยียวยา สองพัน บาทกระทรวงพม.ให้สิทธิประชาชน สี่ กลุ่มเป้าหมาย วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกสาม เวลา สิบนาฬิกา นางพัชดี อารยกุล รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รองปลัดพม.ในฐานะโฆษกกระทรวงพม.ชี้แจงกรณีการขอรับเงินเยียวยารายละ สองพัน บาทจากกระทรวงพม.ที่มีการแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ในขณะนี้ว่า กระทรวงพม.มีระเบียบหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินเยียวยาดังกล่าวสำหรับประชาชนเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ไม่ใช่สำหรับประชาชนทั้งหมดในภาพรวมของประเทศ อาทิ หนึ่ง เด็ก สอง คนพิการ สาม ผู้สูงอายุ สี่ ผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ซึ่งกระทรวงพม.พร้อมจะดูแลประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำเป็นต้องมีกระบวนการตรวจสอบและประเมินข้อเท็จจริงจากนักสังคมสงเคราะห์ว่ามีความเดือดร้อนอย่างไรและความต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใดและต้องการวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอนแม้ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนในวงกว้างแต่ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาต้องเป็นประชาชนกลุ่มเป้าหมายตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆ อาทิ เงินสงเคราะห์ครอบครัว ผู้มีรายได้น้อย และสงเคราะห์กรณีฉุกเฉินเป็นต้น หากเมื่อผ่านการพิจารณาจากนักสังคมสงเคราะห์แล้ว เห็นสมควรในการช่วยเหลือ จึงจะมีการจ่ายเงินเยียวยารายละไม่เกิน สองพัน บาทนางพัชรีกล่าวเพิ่มเติมว่ากลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโรคโควิด สิบเก้า และยังตกหล่นไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐและกระทรวงพม.สำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทยจะร่วมกันสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้านและทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า พฤษภาคม หกสามโดยจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกับทุกกระทรวงเพื่อดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ครอบคลุมได้มากที่สุดและตกหล่นให้น้อยที่สุด ทั้งนี้หากประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความเดือดร้อนอยู่ในสภาวะยากลำบากตกงานไม่มีรายได้สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พม.จังหวัดได้ทุกจังหวัดในภูมิลำเนาที่อยู่อาศัยหรือแจ้งมายังสายด่วนพม.โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางนี้กระทรวงพม.พร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสารที่ออยนำมาเสนอชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆของออยต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ